จ้าสวัสดีจ้า
อ้าวเป็นจังใดอยู่ดีสำบาย
โอ้ยหงายเงือบ <laughs>
หงายเงิบหงายเงิบนำบักศูนย์ศูนย์แม่นบ่
เออ โอ้ยมาแค้นใจอุบาทจะออกมาได้ศูนย์ศูนย์หน่อยตายเอ้ยบ่มาเป่าน้ำกันเลย
พอปันกันทั้งนี้ก็แปรตายให้เจ็ดสองออกหกสองเสียดายหลายเนาะหลุดแต้มอยู่นี่ล่ะเฮาอ่ะ
เออ ไอ้ตายข่อยซื้อเก้าเจ็ดสองสองร้อยคูณสองร้อย
อืม โอ
เจ็ดส้องพันคูณพันจ้า เจ้าเบิงข่อยสูญเงินไปแสนกว่าบาทเลยแต้มเดียวหนึ่ง
เสียดายเนาะถือว่าฝันแม่นอยู่เด้เฮาเนาะแต่ว่าตามจั่งใดมันคือหลุดจั่งซี้อืม
เออ เออ บัดนี้ อันข่อยต้องซื้อเจ็ดสองแปดสองเป็นสันติซื้อขึ้นซื้อลงติจังใดข่อยก็เงึดหลาย
เอาว่าเป็นหยังสู่ต่อได้ยินข่าวว่าฝันดี
เออฝันคืนวันพระน่ะหลายตาย
จ้า
เออข่อยหาขันบักเบงน้อย แล้วก็กล้วยอิหยังมาไหว้ปู่ศรีสุโธเพิ่นบ่บอกให้เจ้าของขายดีขายหยังซี้นะ
จ้า
ข่อยก็เลยว่าปู่เอ้ยอยากถือเลขใส่ออกพรรษาบุญอยู่บ้านวันที่สองที่สามนี่อยากถือนี่ อันขอเสียงทายตัวเลขแหน่เด้อปู่ข่อยก็ล้วงลูกปิงปองนะ
จ้า
เดิมนะใจข่อยข่อยมักเจ็ดสองกับเก้าแปดข่อยซื้อลอตเตอรี่ไว้เจ็ดสองเก้าแปดห้าสองนะ
จ้า
อันแรกข่อยเลยจับขึ้นมาได้หกแปดเก้านั่นน่ะ
จ้า อืม
เออ แล้วก็สองโตนะหกสี่ที่ส่งรูปไปให้ตายเบิ่งน่ะหกสี่บ่มีอยู่ในสมองดอก
จ้า
แต่ว่าชาวาเลขหกสี่เนี่ย ตอนตอนก่อนโควิดข่อยถือดีดีเด้
จ้า
บ่ได้เงินหลายนั่นแหละ
อืมค่ะ
ได้หกสี่มันบ่ก็บ่คิดมองบ่ทันได้ไปซื้อลอตเตอรี่เด้
จ้า
ได้ซื้อลอตเตอรี่พอคืนวันพระนอน เป็นวันหยุดเจ้าของหยุดว่ามันเงียบหยุดหยุดพักซะ
จ้า จ้า
อันวันไว้เฮียนผู้ใหญ่บ้านน่ะเพิ่นยกประตูออกบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งหกสี่มันก็ตรงกันกับเลขปู่ที่ข้อยขอแม่ตาย
จ้า อืม
เออ
จ้า
แล้วประกาศแล้วประผู้ใหญ่ฝันว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศหอกระจายข่าวว่าให้คนมาประชุมสิเว้าเรื่องงานลอยกระทงกันหยังซี้นะว่าสิเอาจั่งใดเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ
จ้า
เราก็เลยเคลียร์พื้นที่เรือนเราเราเลยว่ายกประตูออกเลย ประตูหน้าบ้านน่ะ ยกออกไปเลยมันจั่งสิออกพะนะเราว่าจั่งซี้แหม
จ้า อืม
ยกออกไปเลยพะนะ
จ้า
สักพักหมู่หมู่น่ะขับรถปิกอัพคันสีขาวมาจอดข้อยทันได้เห็นหน้าหมู่อยู่ข้อยสิเบิ่งทะเบียนรถมันว่าทะเบียนรถหยัง
จ้า อืม
ขับมาจอดคือคือเขาเราเคลียร์พื้นที่แล้วยกประตูบะอันประตูเหล็กออกแล้ว เขามาจอดเลยว่าเอ้ามึงมาจอดจั่งใดกูเคลียร์พื้นที่ให้คนมาประชุมแหม
จ้า
เอาข่อยก็สิมาประชุมคือกันเพราะผู้ใหญ่ข่อยจึงขี่รถเขามาจอดพะนะ
อืม
เออ
อืม
ทะเบียนบ้านเพิ่นน่ะหนึ่งหกสี่
โอ
แล้วอัน้นั้นลูกปิงปองที่ข่อยร่วมได้อะหกสี่มันตรงกันครับบ่เจ้าว่าบ่ข่อยบ่คิดว่าสิซื้อตัวนี้
มาตรงกัน ตรงกันคักอืม
เออ เออเพราะว่ามันสิเลขหลายโตเจ้าของก็ซื้อเก้าแปดกับเจ็ดสองไว้แล้วก็หาสองลอตเตอรี่นะก็สิว่าสิซื้อตัวนี้แล้วก็ซื้อศูนย์จังซี่นะถ้าบ่ฝันหยังนะในใจนะถ้าบ่ฝัน
จ้า จ้า จ้า
แล้วบัดทีนี้ตื่นเช้าตื่นเช้ามาของเมื่อวานนี่เมียผู้ใหญ่บ้านก็มาสอนให้ฟังนิดนิดพี่นุชก็ฝันดีฝันว่าผู้ชายมาหาพี่นุชที่บ้านหลายคนมากเลยพะนะแต่เราฝันเนี่ยจริงๆมันมักเป่ารถเมียผู้ใหญ่บ้านถ้าเราฝันว่าผู้ชายมาหาเราอยู่เฮียนอยู่หยังมันสิเป็นหกสี่รถแหม
จ้า อืม อืม อืม
นั่นแหละ
โอ
บ่บ่คักใจดิบ่คักใจอีกมื้อเช้ามื้อเช้านี่มาสอนให้ฟังอีกตอนนี้แล้วฝากข่อยซื้อลอตเตอรี่หกสี่เลยเอาอันไหนก็ได้ให้ลงท้ายหกสี่ไปนะสองใบพะนะบ่คักใจเมื่อคืนเราฝันเราตื่นเช้ามาแล้วก็มาสอนให้ข่อยฟังอีก
้ จ้า จ้า อืม จ้า
ฝันว่าหลานหลานเอาเสื้อผ้ามาเทลงอยู่เฮียนลาวแทนที่สิเอามาไว้เฮียนแม่เจ้าของเอามาเทลงไว้เฮียนลาวคนมาเลือกเอาเต็มอยู่มีแต่เสื้อผ้าใหม่ๆงามๆ
อืม จ้า อืม
นิดเราเล่นหกสี่นี่แหละพะนะถูกไม่ถูกช่างมันไปนะพี่นุชฝันสองคืนติดแล้วพะนะเมียผู้ใหญ่บ้านแล้วฝันสองคืนติดแล้วแหม่
อืม โอ้ เอ้ามันได้ชนกันคักแท้ล่ะหึของเจ้าก็หกสี่ของเพิ่นก็หกสี่
แม่ นั่นแหละเออของไผก็หกสี่แล้วบัดทีนี้เมื่อคืนข่อยก็ไปซื้อยี่สิบสี่ล้านมาแล้วเก้าหกสี่
อืม โอ
โอ้ยข่อยก็ฝันแต่ว่าจำบ่ได้ข่อยข่อยนาฬิกาปลุกข่อยลุกมาฮอเกี่ยวจะตีหาเนาะเลยจำความฝันเจ้าของบ่ได้
้ อืม อุ้ย เลขงามแท้น้อตรงกับแม่ดวงใจสิบสองล้านแท้ล่ะหึหกสี่สี่หกนี่
บ้างแล้วข่อยก็เห็นอยู่แต่ว่าข่อยก็เลื่อนผ่านไปคือว่าเฮาบ่ฝันหยังก็เลยบ่เอานะเฮามีลอตเตอรี่มีเลขในใจเฮาแล้วจังซี่นะก็เลยบ่คิดหยัง
เลยบ่ อืม อืม บ่คิดมักว่าเถาะ
อืมบ่คิดมาก
อืม
มื้อวันพระวังหันก็เลยล้วงไข่ขอเลขปู่
อืม
ได้สามตัวหกแปดเก้าอันนั้นกับหกสี่หกสี่ก็ยังบ่บ่คิดสิซื้อเด้
กับหก จ้า จ้า
เจ้าของดันมาฝันนั่นแหละก็เลยว่าเออต่อยไว้จักหน่อยว่าหาเทียมันออกข้างล่าง
อืม จ้าแล้ว
สิเฮ็ดจั่งใดเอาหาเทียมันออกจังซี่นะ
จ้า บ่แน่เดะ มันออกแต่ตัวเก่าเห็นบ่หกสองหกสามอยู่หั้นน่ะ
เออออกอยู่ห้องสั่น
อืม อืม มันออกแต่ของเก่าแหม บัดนี้เมียผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาฝันสองคืนซ้อนบ่แน่เดะบ้านเลขที่เพิ่นเนี่ย
แม่สองคืนซ้อนติดกันเออบ้านเลขที่เพิ่นจังว่าอยู่
ปกติเพิ่นฝันแม่นแม่นบ่
แม่นถ้าเพิ่นได้ฝันน่ะฝันแม่นได้เรื่องข่อยโศกหมาเนี่ยโศกหมาแต่เด็กแล้วมื้อละสามสิบบาทมื้อละห้าสิบบาทจังซั่นล่ะไทยท่านได้มาจักเที่ยอยู่นี่ข่อยก็โอ้ย
อืม อ้าว ก็ดีตั่ว
เป็นจั่งใดเนาะดวง
ดีตั่วได้เพื่อนบ้านอยู่อะ อืมแสดงว่าดวงดีอยู่
อืม เอฟ ซีเอ้ยอย่าว่ากันเด้ออันนี้ก็อยากถือเนาะอยากถือคือกันแค่เล่าความฝันให้ฟังคือนะพิจารณาเอาเนาะ
แม่น เว้า เว้าสู่กันฟังเนาะ
อืมเฮามักซื้ออยู่แล้วซื้อถือบ่ถือก็ซื้อยายข่อยนะ
จ้า อันเลขวิ่ง
อยากถือมันคือเจ้าของเคยได้เคยถือ
เลข จ้า เลขวิ่งแฟนตัวใดเกาะ ที่ว่าหันก็ลิงก์เพิ่นเข้าอยู่เดะเลขสอง
เด่น แม่นเด่นห้ารองสาม
เลขวิ่งเด่นห้ารองสาม
เล่าครับ เออแล้วยังบ่อยข่อยไปหาซื้อหกห้าห้าหกข่อยบ่มักข่อยเซย
อื
แต่ว่าเผื่อเผื่อเลขกำลังวันมันจับคู่ใส่กันพะนะ
ม โอ้ มันออกวันศุกร์
เพราะว่าหวยออกวันศุกร์
แม่น หวยออกวันศุกร์
เออข่อยก็เซยเพราะว่าข่อยบ่มักข่อยบ่ได้ฝันเกี่ยวนี่บ่บ่ได้ฝัน
อืม เอา
สี่นะ
ซื้อไว้ให้เลาแหน่ เจ้าได้หกสี่แม่นบ่ มันอาจสิขึ้นแต้มหกห้าก็ได้ ขึ้นแต้มลงแต้มเห็นบ่
เออนี่แหละข่อยจะมาจั่งซี้เราก็เลยว่าโอ๊ยถ้ามาเลขหลายตัวแต่กูมาคุ
อั่น ความฝันก็มีแค่นี้เนาะ เลขปิงปองที่ไปขอปู่ก็คือหกแปดเก้า
แม่น
ปิงปองสองตัวหกสี่แม่นบ่
แม่นจ้ะแล้วก็เจ้าของก็ฝันว่าผู้ใหญ่บ้านน่ะยกประตูออกเลยแล้วว่ายกออกมันยังสิออกนะยกออกเลยไปนะทั้งๆที่ประตูเหล็กเฮียนเล่าน่ะรูดไปอีกฝั่งนึงมันก็แล้วนี่เนาะเออแล้วว่ายกออกเลยพันยกออกเลยมันจะสิออกยกไปเลยพะนะด้วย
อืม อืม จ้า อืม จ้า บ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งหกสี่มาตรงกันคักโพด
แม่นหนึ่งหกสี่
อืม นั่นติ มันเป็นตาไปหาจับไว้เดะเนี่ย มันบ่แน่นอนเดะ อิหยังก็ได้ หกสี่สี่หกเนี่ย
แต่ว่าแม่นแล้วบัดทีนี้เพิ่นเมียผู้ใหญ่บ้านมันก็ฝันสองคืนติดมื้อนี้
แม่น
ฝากซื้อสักสองใบหน่อยนิดพะนะ
นั่น เห็นบ่
อันคือซื้อนำบ้านเจ้าของก็ได้เพราะว่าเพิ่นขายลอตเตอรี่แต่ว่าก็อยากไปเปลี่ยนทางอื่นหาเที่ยโชคหมานจังซี้นะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่ ว่ารางวัลที่หนึ่งอาจอยู่ทางอื่นจั่งซี้เนาะ นำตะลอกตลาดจั่งซี้
เออเออ
แม่นอีหลีเพิ่นเพิ่นก็
เออแม่นเฮาซื้อแต่ในคนในหมู่บ้านเฮามันก็บ่หยังจังซี้นะ
อืม แม่นอยู่ แม่นอยู่ โอ้ ความคิดเพิ่นก็ดีเดะเนาะ อืม คันว่าฝันจั่งใดจ้อมื้อเลขออกเว้าสู่ฟังอีกแหน่เด้อ เราก็จอบฟังแต่ความ
จ้าจ้าจ้า